ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภ สำหรับชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกุมชาวราศีสิงห์ชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ทุกราศีเลยไม่ว่าคุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ เช่นคุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่สี่ เดือนหนึ่ง สองห้าหกเก้าคือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ได้ก่อนล่วงหน้าได้สองวันถึงสามวัน และเกิดหลังได้สองวันถึงสามวันอิทธิพลทั้งหมดเจ็ดวัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับก็คือ ดาวศุกร์สุรังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอสเท่ากับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่า ความสงบทางอารมณ์ สตรี สตรีผู้มีความรัก อันดื่มด่ำ และไม่เห็นแก่ตัว วงการเล็กๆที่มีความกลมเกลียวกัน การทำสมาธิ มีความสัมพันธ์ทางด้านความรัก และทางด้านมิตรภาพกับบุคคลจำนวนน้อย จู้จี้แต่มีความจริงใจ และมีความซาบซึ้งในความรัก และในมิตรภาพไม่เห็นแก่ตัว หันกลับไปสู่ ด้านใน เอ่อแล้วก็แปลว่าการทำสมาธิ อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันคราวนี้ผมจะมาอธิบายนะครับเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับอยู่ในราศีพฤษภที่ค่าองศาที่สององศาราศีพฤษภสี่สิบเอ็ดลิบดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย เอ่อ จุดที่มาศูนย์ถึงสี่ที่สององศาราศีพฤษภสี่สิบเอ็ดลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ย เอ่อ ได้รับอิทธิพลของ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภ ซึ่ง ศุกร์เนี่ยก็หมายถึงเรื่องของความรักเรื่องของเงิน ความสุขใจ แล้วก็ เอ่อ กิจกรรมที่ทำแล้วเรารู้สึกพึงพอใจนะครับ คราวนี้เนี่ย จุดที่มาศูนย์ถึงสี่ตรงนี้นะครับ เอ่อ เขาทำมุมเรียกว่า เก้าสิบ องศา กับดาว พลูโต ซึ่ง ความหมายมันจะแปลได้ว่าการเปลี่ยนรูป การเปลี่ยนรูปที่เริ่ม การเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากพื้นฐาน การพัฒนาการ การเปลี่ยนรูปที่สอดคล้องต้องกัน คือจะเป็นลักษณะถึง กิจกรรมที่ในในเชิงบวก แล้วก็สามารถแปลได้ว่าการเปลี่ยนแปลงไปเพราะความรัก ที่ดื่มด่ำอันหนึ่ง อันนี้คือในตำราเยอรมันเนี่ยสามารถแปลได้อย่างนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่แบบ เอ่ออาจจะหมายถึงเรื่องของความสำเร็จ ของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของงาน เรื่องของสิ่งที่เราแบบต้องเข้าไปเผชิญแล้วเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ เช่นลูกค้าพึงพอใจ ทุนทำงานออกมาดี หรือคุณมีความสำเร็จที่เรามีความรู้สึกว่าเออนะเราแก้ปัญหาได้แล้วเราก็ เอ่อ คิดแล้วทำ แล้วมันดีขึ้นกว่ากว่าเก่ากว่าเดิม อันใหม่เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเก่าหรือว่าเราเราพัฒนาแล้วเราก็แก้ปัญหาได้ดีดีขึ้น แล้วก็ เอ่อ มาเจอกับ ตรงนี้ จุดที่มาสู่ถึงสีก็ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา กับดาวทิพย์ เอ่ออพอลลอนกับดาวทิพย์เซอุส ในความหมายเนี่ย ในในตำราจะแปลได้ว่า กระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างทุ่มเท ความรัก ให้เอาชนะการเริ่มต้นที่ยากลำบากอันหนึ่งได้ อ่ะเดี๋ยวผมอ่านอีกทีนะ สามารถแปลได้ว่า จุดที่มาสู่ตรงสีตรงนี้ทำมุมกับ ดาวทิพย์เอ่ออพอลลอนอพอลลอนคือความสำเร็จเซอุสนี่คือผลผลิต พอมารวมกันเนี่ย ดาวมันจะแปลได้ว่า กระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใด อย่างทุ่มเท ความรัก ให้เอาชนะการเริ่มต้นที่ยากลำบากอันหนึ่งได้เพราะความรักในสิ่งนั้น นะ คือ มิตรภาพด้วยความจริงใจและยั่งยืน คืออันนี้มันเป็นความหมายเชิงบวก แล้วก็จุดที่มันศูนย์สี่เนี้ยทำมุม สี่สิบห้าองศากับจุดเจ้าตาย Ascendant Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมมารอบข้างตัวเรา อาจจะหมายถึงเรื่องของที่ทำงานคุณ คนที่เราเอ่อข้องเกี่ยวบ่อยๆ แล้วก็ เอ่อ สามารถแปลได้ว่าผูกสมัครรักใคร่ได้รับความมั่นใจในความรัก สัมพันธภาพอันสอดคล้องต้องกันกับสถานที่แห่งนั้น คืออันนี้มันจะเป็นลักษณะของอาจจะเรื่องผลประโยชน์ อาจจะแบบ คุณอาจจะได้ ผลประโยชน์ หรือบางคนอาจจะได้แบบความชื่นชมจากองค์กรหน่วยงานลูกค้าแบบนี้ก็ได้ หรือคุณอาจจะพอใจในสิ่งที่คุณทำ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีในเรื่องของงานเรื่องของเงินที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเอ่อ มาดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีเรื่องความรัก จุดที่มันศูนย์สี่ตรงนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจ อันนี้เนี่ยเราก็ทำมุมเอ่อเก้าสิบองศากับดาวพลูโตแปลว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก แล้วก็ในมิตรภาพของตัวของคุณเนี่ย มันลักษณะอาจจะเป็นในเรื่องของ ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ที่เอ่อมันดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ทำให้เราแบบ เอ่อ มีมิตรภาพที่ดีกับคนที่เราชื่นชอบ คนที่เราพูดคุยอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อมาเจออย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือเซอุส ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์ อพอลลอนเนี่ยถ้ากับจุดที่มาศูนย์รังสีตรงนี้ก็ ถ้าเรื่องความรักก็จะแปลว่า มิตรภาพด้วยความจริงใจ และยั่งยืนนาน เอ่อ กระทำการ กระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างทุ่มเท ความรัก ให้เอาชนะการเริ่มต้น ที่ยากลำบาก มากอันหนึ่งได้ เพราะความรักในสิ่งนั้น ประมาณว่าคุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่คุณก็อาจจะแบบ เข้าไป ดูว่าเออปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร เราควรจะปรับปรุงยังไง ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนที่เราพูดพูดคุยอยู่เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเก่า ซึ่งก็สามารถที่จะตีความหมายลักษณะเชิงบวกแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าไงอะ ทิศทางที่บวกอะที่ดีในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์เรื่องของมิตรภาพความรักที่ดีนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยดาวจะมีสองด้านเดี๋ยวผมจะมา อธิบายด้านลบ ถ้าด้านลบของงานเงินที่มันแย่ๆนะ จุดที่มาส่วนเป็นสี่อย่างเนี้ยก็คือดาวศุกร์ใช่ปะ เอ่อแปลว่า เอ่อกิจกรรมที่คุณจะต้อง ได้เรื่องของผลประโยชน์เนี่ยคุณอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา เพราะว่าอะไรเพราะพลูโตเนี่ยพลูโตคือการพัฒนาการ แปลว่าก่อนที่เราจะพัฒนาการเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหา หรืออาจจะแบบเอ่อเป็นสิ่งที่คุณจะต้องลงมือเข้าไปทำแต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่มีข้อดีว่า ดาวเนี่ยมันทำมุมกับ ตัวเนี้ยพลูโตก็คือการพัฒนาการเป็นรูปที่ดีก็แปลว่าปัญหาที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณสามารถที่จะแบบ เห็นช่องทางแล้วคุณเอ่อแก้ปัญหาได้ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น เรียกว่าทิศทางที่บวกนะ แล้วก็เอ่อ อันนี้เป็นทิศทางที่บวกที่ดีในเรื่องของ เอ่อการแก้ปัญหาที่มันแย่ๆ เช่นเอ่อยกตัวอย่างคุณอาจจะไม่เข้าใจสมมุติว่า อธิบายง่ายๆคุณเคยทำงานสิบชิ้นหมื่นหนึ่งเงี้ย ช่วงนั้นคุณอาจจะเจอแบบสิบชิ้นแต่โดนลูกค้าต่อรองเงี้ยเหลือเจ็ดพันได้ไหมคุณอาจจะตกใจบอกโอ้ไม่ได้หรอกพี่แบบต้นทุนมามันเจ็ดพันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอ่อขอหนูกำไรสักพันหนึ่งแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ คนที่เขาแบบคุยกับคุณก็อาจจะเห็นใจแล้วแบบเออโอเคฉันไม่ต้องจ่ายหมื่นหนึ่งจ่ายแปดพันก็ได้เออให้เธอกำไรพันหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเธอทำงานให้ฉัน อันนี้คือ การที่แบบพัฒนาการที่คือ คล้ายๆกันเหมือนการต่อรองอะ ถ้าคุณโดนการต่อรองนิดๆหน่อยๆอะ มันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่คุณก็แบบเออโอเคได้แบบเนี้ย อันนี้ก็คือ เป็น ข้อดีที่เรายังเจอปัญหาแต่เราแก้ปัญหาได้ นะ อันนี้ก็จะเป็นด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเงินที่มันแย่ๆเหมือนโดนต่อรองอ่ะ คุณก็อาจจะต้องหลีตาข้างนึงแล้วเออโอเค โดนเอาเปรียบนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่เราก็ยังได้ผลประโยชน์ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็น ด้านลบ เรื่องของเอ่อความรักที่มันแย่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จุดที่มาสู่ถึงสี่ตรงเนี้ย ก็คือดาวศุกร์ใช่ไหม เออแล้วก็มาเจอกับดาวพลูโตแปลว่าอะไรแปลว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหา แล้วคุณก็สามารถที่จะแบบใจเย็นๆนิ่งๆเช่น เออนัดกันไปไปทานคงทานข้าวแล้วเขาไม่มาคุณอาจจะไม่พอใจอะไรเงี้ย แต่คุณอย่าไปโวยวายไปอะไรมากมายคุณอาจจะต้องนิ่งๆ อย่าไปบอกเลิกเขาเลิกคุณจริงแล้วจะมานั่งเสียใจอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีช่วงนั้นนะดาวที่มันโคจรมา มันอาจจะทำมุมแย่ๆกับดวงเขาดวงคุณ มันก็เลยแบบ อาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่มันก็ไม่ได้ว่าแย่งั้นไปตลอดแบบทั้งปีทั้งอะไรอย่างเงี้ย คือจังหวะอาจจะแบบที่ผ่านมาอาจจะแบบรอแบบ เอ่ออาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยดาวที่มันดีๆโครงสร้างเข้ามาเขาก็กลับมาคุยกับคุณดี ก็คือมันก็คือได้ดาวพลูโตเนี่ยก็คือ มีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นอ่า อาจจะหมายถึงเรื่องของการพูดจาการเอ่อเข้าใจกันมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นด้าน เอ่อด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรักที่มันแย่ๆแต่มันก็ยังได้ดีเพราะมันได้ดาวพลูโต นะ แล้วก็เอ่อ Ascendant เนี่ยก็คือ คนรอบๆข้างก็คือคนรักคุณก็ได้ ก็แปลว่ามันจะมีอิทธิพล ตรงนี้เราก็สามารถที่แก้ปัญหา แก้ปัญหาที่มันแบบเอ่อแย่ๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่แย่แต่ในคำว่าแย่เนี่ยมันก็มีช่องทางที่ เอ่อเห็นเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ก็คือความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ สามารถที่จะแบบพูดคุยหรือว่า มีความสุข แบบ พึงพอใจ ต่อไปได้อันนี้ก็จะเป็น ด้านลบที่ผมอธิบายเพิ่ม ของของความรักที่มันแย่ๆคราวนี้เนี่ย ดาวจะมีสองด้านนะ ผมอธิบายไปแล้วคราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กัน ใครฟังคลิปผมครั้งแรกจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็ฟังหลายๆรอบสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิกรายเดือนผมมีสองช่อง ช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาทช่อง Uranian Line แปดสิบบาทแล้วก็คลิปทั้งสองช่องจะไม่ตรงกันจะเป็นคนละคลิป วันนี้เกิดเหตุการณ์จะเป็นเอ่อคนละวัน ได้ดูก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันขึ้นไประหว่างดูไม่มีโฆษณา ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกผมคงไม่ได้มาทำคลิปแน่นอน หรือว่าทำนานมากอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็ มีงานยุ่งๆบางอย่างอะไรเงี้ย แต่ก็ขอขอบคุณสมาชิกนะครับที่ยัง เอ่อสนับสนุน ก็ขอขอบคุณมากนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กันดีกว่า เรามาดูเอ่อดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยมันอยู่ในราศีมังกร ก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลในราศีที่เขาอยู่เนี่ย ก็คือดาวเสาร์เอ่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันแปลว่าอะไร คือดาวศุกร์เนี่ย ค่าองศาอยู่สิบสามองศาราศีมังกร ยี่สิบเจ็ดลิบดา อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวพุธ ก็คือเรื่องของ เอ่อการติดต่อ อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อที่มีข้อจำกัดเช่น ถ้าเป็นเรื่องเรื่องเงินอาจจะแบบคุณอาจจะได้เงินเก่าหรือว่าเงินที่ ลงทุนไปนานหรือแบบ เงินที่มันได้ยากๆหรืออาจจะหมายถึงลูกค้าเก่ามาหาคุณแต่ถ้าเป็นความรักคุณอาจจะไปเจอคนที่มีข้อจำกัดเช่นอายุมากคุณน้อยคุณรวยคุณจนกว่าคุณชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลแต่เข้าใจกัน แล้วก็ เอ่อ ดาวศุกร์เนี่ยติดกับ จุดเจ้าชะตาอาทิตย์ ก็แปลว่าคุณจะได้เงิน คุณจะได้ความรัก คุณจะได้ของบางอย่างที่คุณพึงพอใจได้ แล้วก็ได้แบบฉับพลันได้ ได้แบบไม่ได้คาดคิดคาดฝันได้ เพราะดาวศุกร์ทำมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศากับ ดาวยูเรนัส ยูเรนัสแปลว่าทันสมัย เอ่อ แปลว่าสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด อินเทอร์เน็ต ต่างประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว คุณอาจจะได้เงิน เอ่อ แบบทางโลกออนไลน์ หรือว่าอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณผ่านโลกออนไลน์ โซเชียล อาจจะมีไลน์เด้งเข้ามา หรืออาจจะเป็นโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้นะ โทรศัพท์มือถืออย่างนี้ก็ได้ หรืออีเมลก็ได้ หรือว่าข้อมูลที่เราเห็นในโลกออนไลน์ ก็สามารถทำให้คุณต่อยอดได้ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ คราวนี้เรามาดูนี้ต่อดีกว่า เอ่อ เรามาดู ดาวทิพย์แอดเมตอส แอดเมตอสนี่จะแปลว่าวัตถุดิบต้นทุนที่คุณมีอยู่ แอดเมตอสก็ทำมุม เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับ จุดเจ้าตาอาทิตย์กับดาวทิพย์เซอุส ตรงนี้ก็จะแปลได้ว่า เอ่อ มีความหมายว่าฟัน ฟันฝ่าอุปสรรค อันหนักไป ไปจนสำเร็จในฐานะผู้นำ ฝ่าฟันอุปสรรคอันหนักหน่วง ไปได้จนสำเร็จในฐานะผู้นำ ใช้ความพยายามอย่างใหญ่หลวง ลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิด ผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ความปรารถนาทางเพศ กาย กายสังขาร กายสังขารที่ เอ่อ ที่มีความโดดเด่น แล้วก็ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางที่บวก แล้วก็มาเจอกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ สุรังสีกับดาวทิพย์เซอุส สามารถแปลได้ว่าการสร้างสรรค์ที่ ที่เป็นไปด้วยความสอดคล้องต้องกัน ร่วมกับบุคคลจำนวนมาก การเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย เอ่อ เผชิญอุปสรรคอย่างหนัก แล้วก็ เรื่อง เรื่องของการสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความรัก สร้างสรรค์ด้วยความรัก เมล็ดพันธุ์การเพิ่มจำนวน อันนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่บวกแบบคล้ายๆว่า มันแปลว่าความสำเร็จอะ ความสำเร็จที่เกิดจาก เอ่อ อาจจะเป็น ความสามารถของคุณว่าแอมเมตอเนี่ยมันแปลว่าวัตถุดิบ บางคนอาจจะมีสินค้าหรือการบริการ บางคนอาจจะไม่มี อาจจะหมายถึง คุณอาจจะมีประสบการณ์ในการทำงานที่คนอื่นอาจจะทำแบบคุณไม่ได้ ตรงนี้มันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จ โดดเด่น อันนี้เนี่ยเรามาดูจุดเจ้าตาจัน จุดเจ้าตาจันตรงนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาราศีกรกฎสิบเอ็ดลิบดา อันนี้ ได้รับอิทธิพลของ เอ่อดาวยูเรนัสแปลว่า ได้ของถูกใจแบบรวดเร็วไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็จุดเจ้าตาจันตรงนี้ดาวตรงนี้เนี่ย มาเจอกับ เอ่อจุดเจ้าตาจันในการโคจรณช่วงเดือนนั้นอีก ก็แปลว่าคุณอาจจะได้ของถูกใจมากกว่าหนึ่งอย่าง หรือว่า ในเรื่องของความสำเร็จความสำเร็จที่พึงพอใจมาก เนี่ยพระจันทร์ทำมุมเก้าสิบองศาดาวทิพย์เซอุส มันเอ่อสามารถแปลได้ว่ามันสมองในการสร้างสรรค์การประดิษฐ์คิดค้นการสร้างสรรค์ เอ่อ กิจกรรมที่มีเรื่องของความสำเร็จ คราวนี้เนี่ยเราดาวสองตัวมารวมกัน ดาวศุกร์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์แอดเมตอส center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอกับตัวนี้ เอ่อ ร้อยสามร้อยเอ่อสี่ห้าองศากับเมริเดียนศูนย์รังสีกับดาวทิพย์เอ่อตัวนี้ คิวปิโด สามารถแปลได้ว่าความพึงพอใจภายในครอบครัวขนาดเล็ก นักนักศิลปะ เอ่อ แล้วก็แปลว่า เอ่อ ต้องการการเข้าสังคม กิจกรรม เอ่อ รสนิรสนิยมทางด้านความสวยงาม เอ่อความรักใคร่กลมเกลียว คืออันนี้ก็คือลักษณะของความสำเร็จ แล้วก็เอ่อเอาสมการสามตัวมารวมกัน A บวก B ลบ C A นี่ก็คือ ดาวศุกร์ B นี่ก็คือดาว ทิพย์แอเมตอส C นี่ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพลนี้มาเจออะไร มาเจอกับตัวนี้ครับ เอ่อ มาเจอกับ ตัวนี้ เมริเดียนศูนย์รังสีกับ ดาวพลูโต ความหมายจะแปลได้ว่า เอ่อ ความสอดคล้องต้องกัน ความสามารถและหนทาง ของการพัฒนา เอ่อมันเป็นลักษณะของการพัฒนาการวิทยการพัฒนาการที่เราสามารถที่จะแบบเกิดขึ้นในลักษณะของตำแหน่งอาชีพการงานคุณก็ได้ เพราะว่าเมริเดียนแปลว่าตำแหน่งอาชีพการงาน ก็คือเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็เอ่อมาเจอจุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งเรามาดูกันเจออะไร ตรงนี้นี่ไฮไลท์เลยมาเจอกับจุดเมษศูนย์รังสีกับดาวพฤหัส จุดเมษศูนย์รังสีกับดาวพฤหัส ตรงนี้จะแปลได้ว่า โชคลาภ โชคลาภของสตรีหรือของสาธารณชน เอ่อ โชคลาภของสตรีหรือของสาธารณชน ชั่วโมงแห่งโชคลาภ มีผลกำไรจากวัตถุดิบ เอ่อ มีโชคในด้านความรัก ร่วมกับสตรีหรือการมีโชคในความรักของสตรี โชคลาภโดยทั่วๆไปความสำเร็จ ไอ้คำว่าความ เอ่อ คำว่าสตรีเนี่ยมัน มัน มันคือ เอ่อ ในจุดเจ้าตาจัน จันนี่ก็ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของงานคุณได้ งานที่ประสบความสำเร็จได้ มันไม่ใช่ เฮ้ย ฉันเป็นผู้ชายเป็นสตรีเราจะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับฉัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ จันเนี่ยแปลว่าเรื่องการทำงานได้ แล้วก็ความเป็นบ้าน งานที่คุณทำอาจจะประสบความ ประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ความหมายดีแปลว่าโชคลาภโดยทั่วๆไป ความสำเร็จ คือมันเป็นทิศทางชั่วโมงแห่งโชคลาภอย่างเงี้ย อันนี้คือทิศทางที่บวก ก็คลิปนี้ก็ฟังหลายๆรอบ สำหรับคนที่กด Subscribe กดติดตามขอให้คุณพบเจอความสำเร็จทุกๆเรื่อง สำหรับคนที่กดไลค์ การกดไลค์มันทำให้คลิปผมคนเห็นมากขึ้น ผมก็ขอให้คุณมีเงินเต็มกระเป๋าตลอด สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ ก็คลิปนี้ฟังหลายรอบมันเป็นวันที่ดีนะ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้นะครับ เอ่อ สิ่งต่างๆทำให้คุณประสบความสำเร็จ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การงานสุขภาพความสัมพันธ์ที่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาฟังคลิปผมนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ ได้ใหม่นะครับ ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ